สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถือว่ายังอยู่ในช่วงสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก แล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็แต่งตัวมาให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นองค์พญาครุฑปรเมศวรครับ พญาครุฑปรเมศวรนะครับ สวยงามมากครับ ด้านล่างจะเป็นนาคเกี้ยวนะครับ มีความสวยงาม มีความเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ หากเรากล่าวย้อนไปสักนิดนึงครับ พญาครุฑปรเมศวรรุ่นนี้นะครับ ออกที่วัดหายโศกนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มีพิธีปลุกเสกนะครับ เมื่อวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ พระอุโบสถวัดหายโศก จังหวัดอุดรธานีนะครับ ถือว่าเพิ่งปลุกเสกแล้วก็เพิ่งรับพระเลยนะครับ รายการนี้นะครับ จะเป็นองค์พญาครุฑขนาดบูชา แปด นิ้วนั่นเองนะครับ ออกแบบโดยอาจารย์ณรงค์ชัยอุ่นใจนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีการดูแลการผลิตนะครับ โดยโรงหล่อที่ระลึกนะครับ จัดสร้างเพื่อสมทบทุนสร้างระเบียงรั้วอุโบสถนะครับ วัดหายโศก จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ มีการเปิดจองตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็มาออกพระปีนี้นะครับ ถือว่าออกตรงอยู่นะครับ เนื่องจากตัวองค์พระเนี่ยมีความละเอียดแล้วก็อ่อนช้อยมากนะครับ การจัดสร้างถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆ องค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ มีชื่อว่าองค์พญาครุฑปรเมศวรเนื้อบรอนซ์นะครับ เนื้อบรอนซ์ขนาดบูชา แปด นิ้วนะครับ หากวัดจริงๆแล้วนะครับ องค์พญาครุฑองค์นี้นะครับ มีขนาดประมาณ สามจุดแปด คูณ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ความกว้างของปีกนะครับ สองฝั่งเนี่ย สามจุดแปด แล้วก็ความสูงนะครับ จากปลายปีกจนถึงฐานนะครับ อยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นพญาครุฑที่มีความสูง แล้วก็มีความใหญ่เนี่ยพอสมควรนะครับ เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆลองได้ชมองค์ใกล้ๆนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อบอลลงยากายแดงปีกนิลการนะครับ เนื้อบอลลงยากายแดงปีกนิลการ ขนาดบูชาแปดนิ้วนะครับ องค์นี้ สีจะมีความเข้มขังแล้วก็เข้มข้นมากนะครับ ปีกมีความสวยงาม มีความละเอียดมากนะครับเพื่อนๆ ชมใกล้ๆนะครับ ถือว่าเป็นพญาครุฑขนาดบูชาแปดนิ้ว ถือว่าสวยงามอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ พญาครุฑปรเมศวรนะครับ รุ่นนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อบอลลงยากายแดงปีกนิลการนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับเพื่อนๆ รายการต่อมานะครับ จะเป็นรายการที่ส่วนตัว ชอบชอบชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือเป็นเนื้อบอลลงยากายสีม่วงครับ บอลลงยากายสีม่วงปีกนิลการนะครับ องค์นี้ เนื้อบอลลงยากายสีม่วงปีกนิลการนะครับ ก็จะเป็นเนื้อบอลเงาๆหน่อยนะครับ ก็จะมีความสว่างมากขึ้นนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้เลย ชมกันใกล้ๆนะครับ ผมชอบนะครับ ปลายหางนะครับ องค์พญาครุฑรุ่นนี้นะครับ ปลายหางเขาจะยื่นออกมาหนึ่งหางนะครับ ด้านหลัง คล้ายๆนะครับ คล้ายๆปีก คล้ายๆหางนกฟินิกซ์นะครับ นะครับ เขาคล้ายๆหางนกฟินิกซ์บริเวณนี้ครับ นกฟินิกซ์นะครับ ก็มีความหมายที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นนกที่เป็นอมตะนะครับ เช่นเดียวกันกับพญาครุฑนะครับ นกฟินิกซ์เขาเกิดจากกองไฟนะครับ หากเขาตายเมื่อไหร่เนี่ย หากมีกองไฟหรือมีเปลวเพลิงขึ้นมา เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ คล้ายๆกับองค์พญาครุฑเช่นกันนะครับ ส่วนรูปลักษณ์ของพญาครุฑองค์นี้นะครับ จะเป็นองค์ยืนนะครับ ปีกของท่านเนี่ยจะชะลูดลงมานะครับ จะลงมาแล้วก็จะเป็นยืนนะครับ ผมบอกแล้วว่าพญาครุฑของวัดหายโศกนะครับ หรือพญาครุฑปรเมศวรครับ ท่านมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของท่านนะครับ ปกติเนี่ยพญาครุฑทั่วไปก็จะเป็นกางแขนออกนะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยของวัดหายโศกเนี่ยเขาจะเป็นยืนอย่างสง่านะครับ มีความสง่าสวยงามนะครับ น่าเกรงขามนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นองค์พญานาคทั้งสององค์นะครับ เป็นพญานาคทั้งสองตนนะครับ เป็นนาคเกี้ยวกันอยู่นะครับ ด้านล่าง จะมีพญานาคทั้งสองตนนะครับ พญานาคก็มีความละเอียดและก็งดงามสวยงามมากครับเพื่อนๆ ชมใกล้ๆนะครับ องค์พญานาคเนี่ย เกล็ดขึ้นเป็นริ้วสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับพญาครุฑปรเมศวรองค์นี้นะครับ เนื้อบอลลงยากายสีม่วง เป็นไงครับ ปีกสีนิลการหรือสีดำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระรายการต่อมานะครับ รายการต่อมานะครับจะเป็นองค์นี้ เนื้อนวะโลหะเขาจะ จุดสังเกตง่ายๆนะครับปีกและก็ฐานจะเป็นสีขาวนะครับ และสีขาวนี้นะครับไม่ใช่สีขาวปกตินะครับ ถือว่าเป็นสีขาวมุกนะครับเพื่อนๆ หากโดนแสงนะครับเราจะเห็นแสงเป็นลุงๆขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นองค์นวะโลหะที่สวยงามมากนะครับทำออกมาได้สวยงามเข้มขลังมากนะครับสำหรับพญาครุฑปรเมศวรรุ่นนี้นะครับอ่า สวยงามมากครับชมด้านหลังนะครับโอ้โห มีความละเอียดอ่อนช้อยงดงามนะครับโดยเฉพาะตัวองค์พญานาคนะครับ เห็นไหมครับเกล็ดขึ้นมาด้านหลังนะครับสวยงามมาก การออกแบบของอาจารย์ณรงค์ชัยนะครับในส่วนตัวมองว่ามีนัยยะนะครับสำคัญก็คือว่าองค์พญานาคด้านล่างนะครับ เป็นตัวแทนของ ธาตุน้ำและธาตุดินนะครับองค์พญานาคนะครับส่วนตัวองค์พญาครุฑนะครับด้านบนนะครับเป็นตัวแทนของธาตุไฟนะครับและธาตุลมนะครับ จะถือว่า พระองค์นี้นะครับจัดสร้างขึ้นมาได้อย่างครบทั้งสี่ธาตุเลยก็ว่าได้นะครับดินน้ำลมไฟ อยู่ในองค์เดียวกันนะครับ ในส่วนตัวมองว่ามีความสมบูรณ์นะครับและก็สัดส่วน สวยงามมากครับสวยงามครับเดี๋ยวผมจะนำรายการต่อมาให้เพื่อนๆชมนะครับอาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะครับไม่ได้ยาวมากรายการต่อมานะครับจะเป็นเนื้อบอลครับ เนื้อบอลลงยานะครับ กายสีน้ำเงินครับ เนื้อบอลลงยากายสีน้ำเงินจะเป็นแบบนี้นะครับขนาดบูชาแปดนิ้วนะครับ วัดขนาดจริงได้นะครับ สิบจุดแปด นะครับและ สามจุดแปด นะครับหรือ สามจุดแปด คูณ สิบจุดแปด นั่นเองนะครับ เป็นนิ้วนะครับหน่วยเป็นนิ้วถือว่าเป็นพระบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความสวยงามแล้วก็ชัดเจนมากนะครับองค์นี้ ชมกันใกล้ๆนะครับองค์นี้ก็จะมีความ dark แล้วก็ มีความเข้มขลังที่สุด อีกหนึ่งองค์เลยนะครับ หากเทียบกับเนื้อนวะนะครับผมมองว่าองค์นี้มีความที่จะ มีความดุดุดันนะครับมากมากกว่าองค์อื่นๆเลยนะครับ ด้านล่างก็เช่นกันนะครับจะเป็นฐานนะครับฐานก็จะเป็นนาคเกี้ยวทั้งสองตนนะครับ พันอยู่นะครับและด้านบนก็จะเป็นองค์พญาครุฑพญาปรเมศวรนะครับแห่งวัดหายโศก ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ สำหรับพญาครุฑวัดหายโศกองค์นี้นะครับ สำหรับพญาครุฑทั้งสี่รายการที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็ครบทั้งสี่รายการแล้วครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใต้ฐานเลยครับ ใต้ฐานก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรอุดไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม suphat นะครับ ปัทมโสพลยินดีนะครับ ได้มาเจอกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขออวยพรนะครับ ในวาระดีถีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสติและก็มีปัญญาติดตัวอยู่ทุก การเวลานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ สวัสดีครับ